สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับ วันนี้นะครับ ผมจะพา ท่านผู้ชมนะครับ มาดูรูปูนะครับ มาดูรูปูนะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ ทุกคนคงจะรู้รูหนูนะครับ ว่ารูหนูมันใหญ่นะครับ มันสังเกตได้ง่ายนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตนะครับผมนี่ก็จะเป็นรูปูนะครับผม นี่ผมก็ขุดมาได้แล้วครับผม มีตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ 5-6 ตัวแล้วนะครับ ขุดยากกว่ารูแยะครับรูปูครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่ามันชันนะครับแล้วมัน ตรงนี้เป็นดินเหนียวนะครับผม ขุดยากมากครับผม เดี๋ยวจะขุดแล้วนะครับท่านผู้ชม พอขุดได้สักพักนึงนะครับ ก็เจอนะครับปูครับปูเล็กนะครับ กล้องฉันเป็นอะไรอ๋อนี่ครับ เจอตัวเล็กนะครับ เอา ตัวใหญ่ไม่ค่อยมีนะครับผมตัวใหญ่นี้โดน หนูครับ หนูกินมาแล้วครับ หนูมันลงมาตามทุ่งนานี่ อันนี้นะครับรูปูครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ มันจะมาอยู่รูมันจะมาขุดตรงตาม คันไถนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันท่วมนะครับ มันก็จะมาขุดตรงนี้นะครับแล้วก็ขุดลึกลงไปนะครับผม อันนี้เป็นคันไถนานะครับ ไม่ใช่คันไถนาคันรถเกี่ยวข้าวนะครับมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม นี่ครับตัวนี้ตัวใหญ่ครับท่านผู้ชมครับ ขุดก่อนนะครับ พอขุดมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ประมาณสัก 4-5 ทีนะครับผม รูมันก็จะชันลงไปแล้วนะครับ พอรูชันนี้แบบขุดยากนะครับผม ก่อนอื่นนะครับผม เราอยากรู้ว่า รูตัวนี้นะครับผม มันอยู่ลึกไหม เราก็ หาฟางข้าวนะครับตรงนี้ครับแหย่ลงไปครับผม อยากจะรู้ว่ามันลึกประมาณเท่าไหร่นะครับ ตัวใหญ่นะครับโอ้โห ลึกมากครับ นี่ครับท่านผู้ชม ลึกมากครับโอ้โหเลือดดินเหนียวด้วยนะ แต่ไม่เป็นไรครับตัวใหญ่ครับสู้ได้ครับผมขุดต่อนะครับ เจอตัวแล้วครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ เห็นกระดองไหมครับ กระดองยังเงาๆหน่อยนะครับผม อันนี้ตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวล้วงก่อน ตัวใหญ่ครับท่านผู้ชมครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ออกมาแล้วนะครับ ตัวใหญ่ครับ โอ้ยออกมาแล้วครับ ตัวใหญ่ครับ นี่ครับ สุดยอดเลยครับตัวนี้ ตัวใหญ่ครับ ใส่ครับผม นี่ครับได้แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับ หาต่อนะครับ เจออีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ ใกล้ๆกันนะครับ เนี่ย ที่ขุดอยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ใหญ่มากเลยครับผม ดูครับผม รูครับ ดูรูครับ จะลึกหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมต้องหา อะไรแหย่ดูก่อนนะครับ นี่ครับแหย่ลงไปดูนะครับ โอ้ อันนี้ยังไม่สุดนะครับ ต้องขุดครับ ท่านผู้ชมครับผม เสียมหักครับผม มันอยู่ลึกครับผม ผมงัดนะครับ โอ้ แย่เลย กำลังจะถึงแล้วครับเนี่ย นิดเดียวเองโถ่เอ้ย นิดเดียว ดูดิ เนี่ยจะถึงแล้วเนี่ย ใกล้ๆเนี่ย นี่ครับเหลือแค่นี้เองโถ่เอ้ย ทำไงเดี๋ยวมันเนี่ย ครับสุดท้ายแล้วนะครับ ปูขึ้นมาจนได้นะครับผม นี่ครับ ค่อยๆเอาเสียมเซาะนะครับผมให้มันรูมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับผม ผมขุดไม่ได้แล้วครับ เสียมมันหักนะครับผม ดินเหนียวด้วยครับตรงนี้ แต่ก็พอขุดได้นะครับ คลิปนี้นะครับผมต้องลาท่านผู้ชมไปแล้วแหละครับ กดแชร์ กดถูกใจด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ครับลาท่านผู้ชมไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บ